สถานการณ์น้ำท่วม เตรียมพร้อมรับมือ GISTDA เตือนภัยพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมใน 3 จังหวัดสำคัญได้แก่ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ข้อมูลนี้สำคัญมาก เพราะอะไร เพราะการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่เพิ่มขึ้นอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเรา มาดูกันว่าพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร พื้นที่เป้าหมาย ริมฝั่งเจ้าพระยาและคลองสาขาพื้นที่เหล่านี้ถือเป็นจุดเสี่ยงหลักๆที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดรวมถึงพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำหรือที่เรียกกันว่า แนวฟันหลอ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกน้ำท่วม ทำไมต้องกังวล การระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่เพิ่มขึ้นทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสที่น้ำจะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ น้ำทะเลหนุนสูง ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตปริมณฑลและกรุงเทพทำให้การระบายน้ำเป็นไปได้ยากขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ มาดูแผนที่เสี่ยงภัยกัน GISTDA ได้ทำแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมอย่างชัดเจน โดยใช้สีเป็นตัวบ่งชี้ระดับความรุนแรง สีส้ม บ่งบอกว่าหากมีการระบายน้ำในปริมาณ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างต่อเนื่องจะเกิดน้ำท่วมในบริเวณพื้นที่รอบๆ สีแดง บ่งบอกว่าหากมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างต่อเนื่องจะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติม พื้นที่เสี่ยงในแต่ละจังหวัด ปทุมธานี พื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่อยู่ตามแนวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสามโคกลงมาถึงอำเภอเมืองปทุมธานี นนทบุรี มีพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำหลายจุด โดยเฉพาะอำเภอปากเกร็ดและบางกรวยที่อาจได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้น กรุงเทพมหานคร พื้นที่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเขตบางพลัด บางกอกน้อย บางกอกใหญ่ และธนบุรีต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ข้อสังเกตจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบส่วนใหญ่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดขอให้ประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงและสีส้มเตรียมพร้อมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างต่อเนื่องGISTDAยังคงติดตามสถานการณ์โดยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หน่วยงานหลักสามารถวางแผนรับมือและบรรเทาสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เพียงพอหรือไม่ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย